สถานการณ์น้ำที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายกันบ้างค่ะหลังจากที่โดน
ครับผม อืม
น้ำท่วมอย่างหนักเลยแต่ตอนนี้น้ำลดลงแล้วนะคะซึ่งทางพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดสายลมจอยตอนนี้ก็กลับมาเปิดร้านตามปกติค่ะหลังจากที่ระดับน้ำในแม่น้ำสายลดระดับลงเหลือแค่ประมาณ3เมตรหลายร้านจึงมาเตรียมสินค้าจำหน่ายกันตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ
อืมใช่ครับ
บรรยากาศที่ตลาดสายลมจอยเช้านี้บรรดาพ่อค้าแม่ค้าเจ้าของร้านก็พากันมาจัดเตรียมเปิดร้านด้วยการนำเอาสินค้าที่เก็บขึ้นสู่ที่สูงไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะลงมาขายตามปกติหลังจากกลางดึกที่ผ่านมาก็ต้องอกสั่นขวัญแขวนกันเนื่องจากว่าฝนตกต่อเนื่องระดับน้ำในลำน้ำก็พุ่งสูงขึ้นไปแต่ที่ระดับ4เมตรห่างจากจุดวิกฤตที่ระดับน้ำจะเข้าท่วมทั้งตลาดอยู่ประมาณแค่1เมตรเศษเท่านั้นค่ะ
สำหรับระดับน้ำในแม่น้ำสายนะครับในบริเวณเส้นพรมแดนไทยเมียนมาที่จุดวัดใต้สะพานพรมแดนเช้าวันนี้ก็วัดระดับได้ประมาณ3เมตรครับทำให้น้ำที่ท่วมขังถนนลอดใต้สะพานลดลงจนเกือบจะเข้าสู่สภาวะปกติแล้วอย่างไรก็ตามนะครับเนื่องจากช่วงนี้มีมรสุมพาดผ่านประเทศไทยทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ประกาศเตือนระวังน้ำท่วม น้ำป่าไหลหลากในห้วงระหว่างวันที่ 5-9 กันยายนนี้นะครับสำหรับเทศบาลตำบลแม่สายก็ได้มีการจัดทำพนังกั้นน้ำไม่ให้ไหลทะลักเข้าพื้นที่ชั้นในบนถนนลอดใต้สะพานครับทำให้ในช่วงนี้จึงต้องมีการปิดการสัญจรไปก่อนแต่ก็ไม่กระทบกับการดำเนินชีวิตของพี่น้องประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวนอกจากมีทางเบี่ยงทางอื่นที่จะไปบริเวณดังกล่าวได้อีกหลายทางครับ
ขณะที่บรรยากาศโดยรวมของพื้นที่อำเภอแม่สายและพื้นที่ป่าต้นน้ำของลำน้ำสายเช้าวันนี้ก็ยังคงมืดครึ้มนะคะโดยคาดว่าน่าจะยังมีฝนที่ตกลงมาเรื่อยๆด้านผู้ขับขี่ยานพาหนะก็ควรเพิ่มความระมัดระวังเพราะฝนตกถนนลื่นก็อาจจะเป็นสาเหตุให้เกิดอุบัติเหตุที่นำมาซึ่งความสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินได้ค่ะ
ครับผมนอกจากทางด้านของอำเภอแม่สายแล้วนะครับก็พื้นที่อื่นๆก็ต้องมีการเฝ้าระวัง